ใบไผ่ใบไผ่ เดี๋ยวจะเติมคะนาคันนี้ให้มันเป็น ที่ปลูกไม้ผล ก็สมุนไพร ถ้าไฟบ่ไหม้มันสิหลายกว่านี้ โอ้ย นี่ บักเขียบได้กินแล้วสองปี แต่ถืกไฟไหม้ตาย คันนาคันนี้สูง เดี๋ยวจะปรับให้มันต่ำๆ ตัวนั้นคือต้นยางนาที่ไฟไหม้ เป็นพุ่มๆไป เบิ่งพี่น้อง ให้ลูกมานาบ่กี่ชั่วโมง โอ้ย เศร้า อืม เผา ไปไหม้ต้นไม้เขาทั้งพุ่นนำ มาบ่นาบ่กี่ชั่วโมง เผาวอดไปหมดเลย นะ ตรงนั้นคือที่ที่เคยถางหญ้าแล้วก็เก็บไว้เป็นปุ๋ย ทุกคันนา ถางโดยใช้เครื่องตัด เนาะเสียดาย บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อว่าพ่อเฮ็ดจั่งใดครับ เศร้า